โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้คริปโตด้วย วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาถอนเหรียญ TRX เข้าไปใน Binance นะครับผมนะในกระเป๋า Binance โอเคทำยังไง ก็อย่างแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ อะไรนะ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดคลิปใหม่ จากช่องเต้คริปโตนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาถอนเหรียญ TRX นะครับออกจาก faucetpay เข้ากระเป๋า Binance นะครับ อย่างแรกเลยท่านผู้ชมต้องมีกระเป๋า faucetpay แล้วก็ต้องมีเหรียญอยู่ในนั้นก่อน แล้วก็มากดตรงที่เชื่อมโยง ตรงนี้ก็ให้เราทำการวางที่อยู่ของ Binance หรือ Bitkub ที่เราจะอะไรเนี่ยมาใส่ แล้วก็เขียนชื่อเลย TRX นะครับผมจะเขียน TRX นะครับ B I N A R B I B นะครับ N A N C E ฮะ Binance นะครับ แล้วก็เลือกเป็น ตอนนะครับผมนะ TRX นี่นะครับ TRX Binance นะผมเขียนไปละ แล้วก็กดลิงก์ได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับผมนะ อ่ะใช่ปะ ที่อยู่เชื่อมโยงอะไรเนี่ย เชื่อมโยงแล้วนะครับ ก็ มันมีไหนอะครับ ผมไม่เห็นเลย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวลองมันดูก่อนแล้วกันเนาะ ลองมาดู เอาเป็นอะไรดีอ่ะ เอาเป็น อันไหนเอ่ยนะไหนเอ่ยอันไหนเอ่ย ตอน TRX นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบ มันก็จะเป็น USDT เหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวขอ ลบก่อนครับ ลบก่อนแล้วกันเนาะ งั้นเพิ่มใหม่แล้วกันนะครับ เพิ่มใหม่แล้วกัน แล้วก็ Binance นะครับ ตอน นะครับ แล้วก็ ตอน TRX นะครับ แล้วก็กดลิงก์เลย แค่นี้จบนะครับ โอ้โห แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะรับเหรียญTRX นะเต็มๆเลยนะครับ ก็ต้องรอ 4 ชั่วโมงนะ ก็นี่เลย แล้วก็ได้รับประมาณนี้เลยนะครับ เฮ้ย 4 ชั่วโมงมันก็เสียค่าธรรมเนียมนะครับผมนะ ลืมไป แต่ถ้า5 นาทีนะครับ ท่านผู้ชมก็จะเสียอยู่เท่าไหร่ เสียอยู่2 TRX เหมือนกัน เอ้ย งั้นท่านผู้ชมก็นั่นแหละนะครับ ใช้อันนี้ได้เลยนะครับผมนะ TRX ก็เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้จะรอ 4 ชั่วโมง นี่จะรอ 5 นาทีนะครับ ในการถอนทำธุรกรรมนะครับผมนะ หากไม่พบนะครับ เราก็ลิงก์เดี๋ยวครับ แต่เราลิงก์ไปแล้วนะครับผมนะ ส่วนของเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม ก็โอเคนะครับ ผมก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 455.944477705 TRX นะครับ ก็จะทำธุรกรรมภายใน 5 นาที ก็ผมก็จะกดถอนเลยนะ ก็โอเคเลยนะท่านผู้ชม กดถอนเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ ก็โอเคเลยนะครับผมนะ ภายใน 5 นาทีกดถอนนะครับ ได้บันทึกคำขอแล้ว มันจะดำเนินภายใน 5 นาทีถัดไปหรือน้อยกว่านะครับ ก็ตรงนี้ก็รอนะครับผมนะรอ อันนี้ก็เป็นที่ผมถอน DOGE นะครับ ก็ กำลังประมวลผลอยู่มั้งครับนะ ก็แหละนะครับ แต่อันนี้จะเป็น TRX นะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาเข้าไปดูในกระเป๋า Binance เลยนะครับ ว่ายอด TRX ของผมเข้าแล้วหรือยังนะครับ ในกระเป๋านะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเราไปเจอกันตอนที่ผมได้ทำการนะครับ เข้าไปในกระเป๋า Binance กันเลยครับ ไปดูกันนะครับ Let's go ครับผม
โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ยอด Dogecoin เอ้ยไม่ใช่ยอด Dogecoin นะครับ ยอด TRX ก็เข้าในกระเป๋าของผมไปที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ ก็โคตรเยอะเลยนะครับนะในส่วนของตรงนี้นะก็นั่นแหละนะครับผมท่านผู้ชมก็สามารถถอนเข้าได้จริงนะครับ ผมก็บอกไปแล้วนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม ก็เข้ากระเป๋าไปนั้นทันทีเลยถ้าใครทำตามผมนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ เก็บ เหรียญฟรีในกระเป๋าเข้ากระเป๋า faucetpay แล้วก็ถอนเข้าไปเนี่ยแล้วก็ขายเหรียญได้เลยนะ ก็ประมาณนี้เลยครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องได้คลิปโตด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม